เพราะว่าเจ้าว่าหลายคนผมก็เลย
ก่อนไม่ด้วย
โอ้ย
โอ้หอมหอมพร้อมหอมพร้อม
แห้งบ้านนี่กินข้าวจะทำอยู่
นี่เด้อครับสอบหอยเด้อสอบหอยเขาเจ้าไปเอามา
โอ้
อย่างที่กุ้ง
มา
หอยหอยหอย
บางหอยยังมือนะครับ เปิดเบิ้งนะครับผม
เปิดเบิ้งได้บ่
ครับ FC อยากเบิ้งว่าหอยยังขึ้นหลายแท้
อันนี้หอยนางรมนะครับเด้อหอยแข้งหอยแข้งเขาเจ้าเก็บไปแล้วหอยแข้งบ่ได้บ่หลายหรอกประมาณ10
แม่นครับ
โล
อ๋อคือออกดีๆด้วยครับ อันนี้บ่หอยนางรม
นี่หอยนางรมหอยนางรม
แต่ว่าเขาต้องแกะก่อนเนาะ
ต้องแกะต้องแกะต้องทุบมันละครับนี่ครับ
อ๋อหอยนางรมต้อง
นี่ ละนี่ละนี่ละอันนี้หอยธรรมชาติ
จับออกมาจากสองอันนะครับ
อันนี้หอยธรรมชาตินะครับเด้อ
ครับ
มันบ่แม่นหอยเลี้ยง
เขาแกะนี่บ่
เขาต้องค้อนทุบออกทุบแล้วก็แกะออกนะครับเด้อเนี่ยโอ้ยมีแต่หน่วยใหญ่ๆ
ก็จะได้กินท่านผู้ชมเอ้ย
นี่ใหญ่ๆใหญ่ๆนี่ใหญ่เลย
อันนี้ใหญ่บ่นี่ครับ แต่แกะวันนี้บ่
ครับใหญ่เลยนี่หน่วยเดียวของมันเลย
โอ้เก่งเนาะคนเนาะหาได้สวยเนาะ
โพดโพดโพดเบิ่งเนี่ยเป็นกระสอบบาทเนี่ย
ตัว
เฮ็ดจังไดเอาเจ้าว่า
เวลาขายเนี่ยเขาแกะเฮาก่อนบ่ครับ
เฮาต้องไปทุบแกะใส่นอกน้ำแข็งอย่างดีให้เขาตำน้ำกรองน้ำจิ้มให้พร้อมโอ้
บ่แม่นว่าสิมาขายเลยบ่ได้
บ่ได้บ่ได้
บ่แม่นหอยแข้งเนาะ
มันบ่เป็นหอยแข้ง
ครับผม
เอาหอยแข้งมาหั่นคือบ่ทายเอาบ่หั่น
ไซส์ก็บ่เห็นมา
โอ้ยเนาะเดี๋ยวใจเย็นๆกุ้งเล่
ยังครับนี่
กุ้งเล่
ไม่ต่อยครับ
กุ้งครับกุ้ง
อ๋อย่างกุ้งเนาะ
ย่างกุ้งย่างกุ้งย่าง
กุ้งมาใส่ครับ
กุ้งมาจากทะเลนี่แหละไปเอาหอยนี่แหละ
มันจะพ่อมาตัวอย่าง
เอาด้านนี้มาให้เนี่ยรู้สึกว่าสิไหม
นี่นุ่มวุฒินุ่มวุฒิท่านผู้ชมนุ่มวุฒิเพิ่งหากมานุ่มวุฒิสวัสดีครับ
ครับผม
ครับนุ่มวุฒินุ่มก้านะครับทีมงาน
เขาจะตื่นครับ
เขาจะเอาหอยแข้ง
เขาจะตื่น
เขาจะเอาหอยแข้งมาย่างให้เบิ่งก่อนนี่สดๆร้อนๆนี่
หากระตื่นบ่บ่ได้ฝันหาเลขหาลาบ่
ไทยเลยบัด
20 20
20 20ได้พี่ต่อยเอ้ย
20บ่
ครับ
20 20
วุฒเอาจานไหมสีเขียวตัวนี้ออกจานนี่จานนี่จานพักมีแต่รุ่นนี่แหละครับเขาจะไปหามาครับ
อันนี้ย่างหัวยังครับ
ย่างหอยแครง
หอยแข้งเนาะครับ
หอยแข้งหอยแข้ง
กับกุ้งตัวใหญ่เนาะ
กับกุ้งทะเลนี่แหละบ่เป็นกุ้งฝอยบ้านเฮาล่ะ
กุ้งคือตัวใหญ่นะครับผม
จักมันเป็นจังไดหรอกมันเป็นกุ้งทะเลนะมันก็เลยบ่จากอันนี้น้ำ
นี่ครับท่านผู้ชมนี่คือหอยอย่างนุ่งกะ
หอยแบบไป
หอยแข้งครับท่านผู้ชม
3 โลแล้วก็ตาแป้
หอยแข้งทะเลสดๆท่านผู้ชมเลยนี่อ๋อตัว
เอางี้ปู
เอาตัวเอาตัวอุ้ยมาคักมาเนี่ยแถวนอกบัดนี้เนาะ
งามบ่
โอ้
งามงาม
เอาน้ำมาเทลง
คนวิ่งสืบได้เด้มื้อนี้
โอ้ย
นั่งพี่นั่งพี่
คือ200หิน
โอ้ย
นั่งลง
นางลงผู้ไปหา
พอจนกินข้าวบ่ได้
นี่ครับท่านผู้ชม
สิตายแดด
นี่แหละผู้ไปหาหอย
เออเทลง
ยายเจ๊แดงเพิ่นไปหาหอยมาตั้งแต่เช้าเพิ่นเว่า
อันทั้งใส่มิแต่รุ่นนั่นล่ะเขาเจ้าเอาขึ้นมาน่ะ
คุณน่า
เอามันเขาเจ้าไปหาหอยขาย
บ่
นี่ครับ
เอาใส่เบิดเลยว่ะเอามาอีก
ไปแต่จังโมงนี่
ไปว่าง10 โมงนี่
อ๋อตัว
ไป 10 โมงนะครับ
ไปหาหอยสดๆเด้อท่านผู้ชมเอ้ยบ่แม่นซื้อมาตลาดได้นี่
เครื่องก็ไปตลาด
ไปเอามาจากทะเลได้นี่
ทะเลเลยครับทะเล บ้านติดทะเลอยู่จังซี่ล่ะ
แล่นน้ำมีอ่อยเนาะ มืออื่นก็น้ำลงอีกอยู่
ตัว นะครับเพิ่นยังบ่ได้อาบน้ำอาบในนะครับ
ดีเนาะหอยเนาะ
เพิ่นยังมาสดๆร้อนๆนะครับท่านผู้ชม
อยู่บ้านบ่อยกิน
โอ้ยมึงหาเป๋า
ทั้งหอยเชอรี่ทั้งหอยแครง
เอาถุงออกมาจากนี่ค่ะลืมบอก
หอยสดๆท่านผู้ชมเอ้ยหอยสดๆนี่ครับคนไปหาครับเจ๊แดงหอยสด
อยู่ไอ้ ตู้น้ำอีป่านะ
โอ้โหดเนาะเขาเจ้าหาได้เนาะ
ๆแม่นบ่
โหดโหด
แกงอยู่เรา เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอุปกรณ์การหาท่านผู้ชมเบิ่งได้จังหน่อยเด้อแป๊บนึงครับ
ฮะ
นี่ครับท่านผู้ชม แนวผ้าหา
เนื้อผ้าอยู่ผ้ากินดีละ
เขาเอิ้นหยังนี่
มืออื่นไป
พ่อใหญ่ต้อยนี่
อ่ะ
เขาเอิ้นหยังครับ
เอียงกว่าเขาเอิ้นเอียงกว่ากระดาษตัวขึ้นบ่
บ่
เออกระดาษตัวขึ้นตัวขึ้น
คำบ่มีอันนี้ไปได้บ่ครับ
ไปได้อยู่แต่แห่งยาก
อ๋อ <laughs> อ๋อ นี่ครับท่านผู้ชม
มากินย่างหมู
นี่เด้อท่านผู้ชม นี่ครับวินเซิร์ฟเพิ่นไปหาหอยกันนี่แหละครับ นี่ครับ ต้องเอานี่ไปนำท่านผู้ชม ถ้าบ่มีอันนี้ก็คือสิบ่ได้หอยแม่นบ่
บ่ได้
เฮ็ดจังไดหนอ
นี่ครับ
ไม่ค่อยหนอมากินกับเฮาเนาะ เสียจังได
นี่เด้อท่านผู้ชม อันนี้จักโลนี่
งามดีเนาะหอย
พ่อใหญ่ต้อย รวมจักโลครับนี่
โอ้ก็ว่าสิหลายโลเติบอยู่
ปลาตัว
มันบอกบ่ได้ก็ว่ามันหลายเติบละไป
ตามตลาดนี่โลเท่าไหร่ครับพ่อใหญ่ต้อย
โอ้โลละ 180
170
พูดนะอันนี้ของสดๆแม่นบ่ครับ
ของสดๆเอามาใหม่ๆโลละ 150
ท่านผู้ชมเอ้ยบ่ได้มาจากตลาดเด้อนี่มาจากทะเลโดยตรงเด้อนี่
มาเด้อมาเด้อ
หา
ผู้ใดอยากได้ก็ทักมาทักมา
หาโดยมือบ่ครับนี่ หามือเจ้าของงมเอาเองเนี่ยแต่ละหน่วยแต่ละหน่วยเด้อนี่ท่านผู้ชม
ครับมาเบิ่งมาเบิ่งนี่ โลละ 180อยู่ในตลาดมีตั้งแต่หน่วยยังชี
แม่นบ่ครับ
แม่นครับ อยู่ทางนี้เขาบ่ได้แยกเขาร่วมใหญ่ยังชี
บู
ว้า
ตัวเจ้าอ่อนเจ้าอ่อน
ทักมาเลยทักมาใครอยากได้ก็ทักมา
มันมีทุกไหนครับวันอาทิตย์บ่ครับ
มีทุกวันอาทิตย์ครับ
อ๋อเพิ่นจะไปหาทุกวันอาทิตย์เนาะ
ส่วนมากเพิ่นจะไปหาวันอาทิตย์
ครับ
มันบ่แม่น ฮะ ม้วนใหญ่ๆคันแม่นขายนำตลาดก็สิโลละ
โลนึง
80 90
ครับ
แม่นบ่
ครับ ครับ เอาในไงไปย่างนะครับ
เอาไปย่างบ่
ครับผม
นี่แล้วย่าง
เอาเลยครับผม
อู้ โพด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 หลาย
ครับ
ได้พอ 5 โลอยู่บ่
โอ้ ก็พอแล้วเนาะ เห็นว่าก็ได้
อ้าว ท่านผู้ชมเอ้ย ขอบคุณ นี่ครับ เจ๊แดง
รวมๆ กันนะ
เพิ่นหากะมา เพิ่นว่าหิวข้าวแฮง เพิ่นว่า
ร่วมกัน
หาด้วยมือเลยท่านผู้ชมเอ้ย นี่บ่แม่นหาด้วยอันใด เออ งมเอาทีละโตละโตเพื่อสิได้ได้นี่ นี่ครับ แซ่บบ่ยายซ่า ตัว โอ้
เอาออกมาก่อน
ออกก่อน
เดี๋ยวจะ
นะครับ เพิ่นเลือกหน่วยน้อยออก เพิ่นเอาตัวหน่วยใหญ่ๆ เพิ่นเอา
กันบ่พอกัน
เอาเกรดเอเนาะ
เกรดเอ เกรดเอ นี่ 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 เกรดเอ
โอ้โห เกรดเอ
อู้ บักใหญ่
เบิ่งหอย
เอาบักหิน พ่อมึงว่าจังได
เขาละเรียกอยู่ เขาเรียกอยู่
บ่ ข้าจะเอาอะไรมาสามสอบ
โอ้ เอากูมาหลายแท้
ไปบ่เอิ้นหมู่ข่อยไปแต่ 7 โมงมึงดู
โอ้ย ก็สะพอได้หลายเลยมาสามสอบเนาะ
อันอีอ้อยมาเอิ้นข่อยไปจน 10 โมง หมู่เจ้ามาสาวงานน่ะนะ
เออ สามสอบได้เขาเจ้าได้
กินได้ กินได้เบิดเปียกแน่ กินให้แม่มึง
นี่ครับท่านผู้ชม
นี่ครับๆ
ย่างสด
นี่โลละ 180
ตัวใหญ่นี่ครับ
ตัวใหญ่ครับ
เออ ตัว
เล็กๆ นี่โลละ 150
ครับ
จัดไปเลยตามไซส์เลยครับ
ครับ อ้าว ท่านผู้ชมเอ้ย เบิ่งพอหอมปากหอมคอ คลิปนี้เอาซ้ำนี่ล่ะ คลิปหอยแครง
หากินเองเนาะ
แม่น
เฮามันบ้านใกล้ทะเล
ครับ คนเมื่อยก็เมื่อยเพิ่นเนาะ คุณ
กินหอยจูบบ่มีนี่ทะเล
คันแม่นอยู่ไกลก็ฝากมาพี้ บ่ ครับ ฟังทางพี้ก็หากินหอยจูบยากคือกันล่ะ
<laughs>
กินได้แต่หอยแครงหอยนี่ล่ะ เออ
ซ้ำนี่ล่ะท่านผู้ชม
จ้า
ครับ สวัสดีครับ